สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาอยู่กับเราอีกแล้วนะคะ ช่อง ploy boow chanel เย่วันนี้นะคะเราก็จะมาทำละครสั้นเรื่อง เมื่อน้องสาวจอมแสบหนีออกจากบ้าน จะเป็นยังไงแล้วไปดูกันเลยค่ะ จะสนุกแค่ไหนนะคะ ไปรับชมกันเลยไปกัน ดูสิว่าพี่กับพ่อกับแม่เขาจะหาน้องหรือเปล่า หิงจะสนุกแค่ไหนนะคะ ไปรับชมกันเลยค่ะ ไปกัน เอ๋วันนี้คะแนนผลสอบลูกออกนี่นา เดี๋ยวรอลูกกลับมาบ้านก่อน รอดูว่าต้นกล้ากับต้นหอมอ่ะจะได้คะแนนเท่าไหร่ ถ้าเกิดได้เยอะนะ จะมีรางวัลให้เลย พูดดังไปปะ ใช่แหละ เป็นไงล่ะ ต้นหอม เห็นไหมบอกแล้วว่าพี่เรียนเก่ง พี่อย่าสอบได้ที่หนึ่งเลยนะ ได้คะแนน100เต็ม100เลยล่ะ แล้วข้าวหอมล่ะ ต้นหอมล่ะ คือว่าหนูได้หนึ่งอีกแล้วเหรอ ฮ่าฮ่าฮ่าหนึ่งถ้าเกิดต้นหอมได้หนึ่งอ่ะ โดนแม่ทำโทษแน่ๆ แล้วพี่จะตอกย้ำทำไมล่ะ ได้หนึ่งอีกแล้วเหรอ ฮ่าฮ่าสมน้ำหน้า สมน้ำหน้า ฮ่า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 นี่ จะมาดูถูกหนูเกินไปแล้วนะ ถ้าเกิดโตขึ้น หนูอาจจะเป็นคนเรียนเก่งแบบ ก็ได้นะพี่ ตอนนี้อ่ะพี่เรียนไม่เก่ง ฉันเรียนเก่งกว่าแกต่างหากอย่าไอ้ต้นหอม เฮ้ย อ้าว ต้นกล้ากลับมาแล้วเหรอลูก กลับมาแล้วครับแม่ อ้าว แล้วต้นหอมล่ะ อยู่หน้าบ้านครับแม่ไม่ยอมเข้ามาเลยอ่ะ ชวนกี่ครั้งแล้วก็ไม่ยอมมา นี่ครับ นี่ครับแม่เป็นไงล่ะ โห ต้นกล้าลูก ทำไมลูกเก่งขนาดนี้เนี่ย แม่ต้องมีรางวัลให้ผมแล้วนะคะ100เต็ม100เลยนะ เก่งมากจ้ะลูก วันนี้แม่มีรางวัลให้ลูกเลย ของที่ลูกอยากได้ไงล่ะจ๊ะ จริงเหรอครับคุณแม่ แม่จะซื้อของให้ผมเหรอครับ ใช่แล้วจ้ะ ซื้อมาแล้ว ลูกก็ต้องตั้งใจเรียนด้วยแล้วนะ ถ้าเกิดลูกสอบผ่านอีก แม่จะซื้อเกมให้เลย ว้าว ไปพ่อนั่งกินข้าวอยู่ ลูกไปคุยกับพ่อไป ครับแม่ ไปบอกพ่อดีกว่าว่าวันนี้ผมสอบผ่านอีกแล้ว พ่อครับผมสอบได้ที่หนึ่งเลยนะ ได้100เต็ม100เลยล่ะ โหจริงเหรอลูก เก่งมากเลยมานั่งกินข้าวกับพ่อก่อนไหมล่ะ ไม่เอาอะครับ ผมอยากเล่นเกมอะไปจ้ะ ไปเลยลูก ในห้องจะลูกไป ครับพ่อกรูแต่ว่ารอดูคะแนนของต้นหอมก่อนดีกว่าเฮ้ยโดนพี่ดูถูกอีกแล้วสิ มันเศร้ามากๆเลยอะ ต้นหอมมาแล้วเหรอ ไหนล่ะ คะแนน คะแนนสอบ คะแนนสอบ อย่าให้แม่พูดซ้ำได้ไหม แม่เป็นปจดอยู่ เข้าใจไหมลูก ต้นหอม ค่ะค่ะ เดี๋ยวให้ตอนนี้ละค่ะหาอยู่ ฮะ ต้นหอม สอบตกอีกแล้วเหรอลูก แม่บอกกี่ครั้งแล้ว อย่าเล่นเกมเยอะ เห็นไหม เล่นแล้วสมองมันเบลอก็เลยสอบตกไง แม่มันไม่เกี่ยวกันนะ มันไม่เกี่ยวยังไง หัดดูพี่แกบ้างสิ เล่นเกมเป็นเวลา อ่านหนังสือบ้าง ส่วนแกอ่ะไม่เคยอ่านอะไรเลย เล่นแต่เกม งานบ้านก็ไม่เคยช่วย เป็นผู้หญิงแท้ๆเลยนะ แล้วแม่จะตะคอกใส่หนูทำไมล่ะ แม่ไม่ได้ตะคอก แม่แค่พูดให้ฟัง นี่เหรอ พูดให้ฟัง เนี่ย หัดดูตัวอย่างแบบพี่แกบ้างสิ ดูสิ พี่แกทั้งเรียนเก่ง ทั้งสอบผ่าน ทั้งอ่านหนังสือเป็นเวลา ขยัน ไม่เหมือนแกหรอก ขี้เกียจ สอบตก เรียนไม่เก่ง มีเหตุผลแค่นี้เหรอ งานบ้านก็ไม่เคยช่วย นี่หนูใช่ลูกแท้ๆของแม่ไหมคะ ที่ผ่านมา แม่เคยดูแลหนูไหม เคยสนใจหนูไหม หนูก็ต้องการความอบอุ่นเหมือนกันนะแม่ ไม่ใช่ว่าจะแบบเป็นผู้หญิงแล้วมันแข็งแกร่งอะแล้วดูดิ ดูพี่เขาดิ ดูไอ้ต้นกล้าดิ ทั้งได้ความอบอุ่น ความรักจากพ่อกับแม่ ส่วนหนูเหรอ แทบจะไม่ หนูอะแทบจะไม่ใช่ลูกแม่แล้วอะแล้วงานบ้านอะพี่ต้นกล้าเคยช่วยไหม ก็ไม่เคย มีแต่หนู พอหนูทำแม่ก็ไม่เห็นตอนที่หนูทำอะมันได้เหรอแบบนี้อะต้นหอม แกกล้าขึ้นเสียงกับแม่เหรอ แม่รักลูกทุกคนเท่ากันทั้งหมด เท่าเทียมกันทั้งหมด วันนี้แม่จะกักบริเวณแกไปต้นกล้าลูกไป เราไปกินข้าวกันเถอะ ครับแม่ ผมอยากกินแบบแฮมเบอร์เกอร์อะไรพวกนี้แล้วก็แบบพวกเนื้อด้วยครับแม่ ได้จ้า เดี๋ยวแม่จัดให้ โห น่ากินจังเลยครับคุณแม่ ถ้าเกิดน่ากินก็กินเยอะๆนะจ๊ะลูก ครับโว้อร่อยอร่อย มันหมายความว่าไงอ่ะ แม่รักพี่มากกว่าหนูอย่างนั้นเหรอ ไปเล่นกับไอ้ไข่ตุนดีกว่า ไข่ตุน ไข่ตุนว่าแม่ฉันอะลำเอียงไหมอ่ะ เขารักพี่มากกว่าฉันแน่ๆเลยอ่ะ จุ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 ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง ถึงแม้เขาจะไม่แลรักเรา เราก็ต้องอดทน จนกว่าเขาจะเห็นคุณค่าของเราครับ จริงเหรอ จริงฮะ ถ้างั้นฉันไปเล่นเกมก่อนนะ ไม่มีอารมณ์เล่นเกมเลยอะ เล่นไปก็ได้ เออ คุณต้นหอมล่ะ อ๋อ ต้นหอม ต้นหอมเล่นเกมอยู่ในห้องค่ะ เออ คุณจะทำไมเหรอคะ ผมว่าจะไปชวนต้นหอมไปเที่ยวสักหน่อยอะ ไม่ต้องค่ะ ต้นหอมสอบตก ฉันก็เลยให้ต้นหอมอ่านหนังสือ อ๋อ อย่างนั้นเหรอครับ ค่ะ ทำงานตอนเย็น ต้นหอม พ่อไปทำงานก่อนนะลูก ค่ะ เป็นไรอะลูกคะ ไม่ได้เป็นไรค่ะ ถ้างั้นก็ดีละ ไปทำงานดีกว่า จะได้หาเงินมาเลี้ยงครอบครัว ได้ยินเสียงคีย์บอร์ดนะ แต่ทำไม แม่บอกว่าลูกอ่านหนังสือ ต้นหอมจอมซนอีกแล้วสิ แสบจริงๆเลยละเนี่ย คิดว่าพ่อไม่รู้เหรอว่าเล่นเกมน่ะ เฮ้ย ลูกฉันก็ได้เนาะหัวหน้าครับ มาแล้วครับ เชิญนั่งเลยครับ แม่ครับ ผมขอไปเล่นคอมในห้องน้องก่อนนะครับ จ้า ต้นหอม ต้นหอม มีอะไรอ่ะ ทำไรอ่ะ แก้ข้อสอบเหรอ เปล่า แค่อ่านหนังสือในคอม แล้วก็เล่นเกมไปด้วย เออ ลุกออกมา ฉันจะเล่นเกม ทำไมฉันต้องลุกล่ะ นี่มันห้องนอนหนู ไม่งั้นฉันจะฟ้องแม่ พี่ก็เอาแม่มาอ้างตลอดอ่ะ ก็ได้ พี่ชอบเอาแม่มาอ้าง ทั้งๆ ที่พี่ไม่มีทางสู้หนูได้เลย ไอ้ต้นหอม ไปเถอะไอ้ไข่ตุ๋น เราไปเดินเล่นกันเถอะ ห้อง ปะ กันเถอะ ฉันอยากรู้ว่าทำไมพี่ถึงต้องเกลียดฉันมากขนาดนี้ด้วย เขาอิจฉานะครับไม่ต้องกังวลไปนะครับ โอเคฉันไม่กังวล มานั่งเล่นตรงนี้ก่อนดีกว่านะ ร่มรื่นดี ถ้าเกิดตอนกลางคืนฉันจะหนีออกจากบ้านเลยคอยดู เอาแม่มาอ้างแค่นี้ก็จบละ6 โมงเย็นผ่านไป แม่ครับเมื่อไหร่พ่อจะกลับมาครับผมอยากอ่านหนังสือแล้วอ่ะ ไม่ต้องเป็นเด็กเรียนมากเลยนะลูกอ้าว แล้วต้นหอมหายไปไหนล่ะ อ๋อคงจะไปนั่งเล่นหลังบ้านนะครับแม่ เห็นไอ้ไข่ตุ๋นออกไปอยู่ จ้ะ เรียบร้อย ส่งงานแล้วนะครับหัวหน้า ครับผม ไปไปไปกลับบ้านไปหาต้นหอมดีกว่าคิดถึงลูกจะแย่อยู่แล้วไปไปไป ป้าแก มาเดินอะไรตรงกลางถนนเนี่ย เฮ้ย ขอบสีขาวๆก็มีก็ไม่เดินเนาะ เฮ้ยสงสัยแก่จนตามัวแล้วล่ะมั้ง พ่อกลับมาแล้วครับต้นหอม สวัสดีค่ะคุณ ยินดีต้อนรับกลับบ้านนะคะเป็นไงบ้างเหนื่อยไหม แล้วต้นหอมล่ะคุณ ไปนั่งเล่นหลังบ้านนะคะเห็นไข่ตุ๋นมันนั่งอยู่ตรงนั้นอะ ไปอาบน้ำแล้วก็นอนได้แล้วค่ะคุณเนี่ย6 โมงแล้ว อย่านอนเกิน6 โมงเดี๋ยวพรุ่งนี้ตื่นไม่ทันนะ ไม่ทันไปทำงานนะคุณ โอเคครับคุณฉันปิดไฟเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวปิดอันนี้ก่อนผ้าม่าน อ้าว แล้วอันนี้ล่ะคุณ ต้นกล้า สงสัยจะไปเล่นเกมนะคุณ ค่ะ เข้านอนดีกว่า พ่อกับแม่นอนแล้วเหรอเนี่ยเราก็นอนด้วยสิ ไข่ตุ๋น มันค่ำแล้วทำไมไม่บอกฉันล่ะน่ากลัวขนาดนี้อังหันไปดูด้านหลังสิครับ โหสวยจังเลย แต่ฉันก็คงไม่ลืมเรื่องที่แม่ทำกับฉัน ไว้อ่ะ โอ้ย หยุดอุ้มผมได้แล้วครับ ฮัลโหล ต้นหอม ฉันอยากไปนอนกับพ่อกับแม่บ้าง แต่เขาก็ไม่ให้ฉันนอนด้วยอ่ะ ถ้างั้นแกก็ไปนอนกับพ่อกับแม่นะ เพราะว่าห้องฉัน มันอันนี้อ่ะ ได้ครับ ไปนอนดีกว่า เดี๋ยวอาบน้ำก่อน เฮ้ย ปิดหน้าต่างดีกว่า เอ้า ปิดหน้าต่างก็ปิดไม่ได้ นี่แน่ กระโดดขึ้นไปเลย นี่แน่ ได้แล้วก็นอน แต่ทำไมรู้สึกไม่ง่วงนอนเลยอ่ะ อยากไปนอนกับพ่อกับแม่จัง แต่ก็ไม่ได้ เรื่องเมื่อเช้านี้ ฉันอดคิดถึงมันไม่ได้จริงๆ ฉันไม่สำคัญกับพ่อกับแม่แล้วใช่ไหม พี่คงสำคัญกับพ่อกับแม่ มากกว่าฉันอีกนะสิ ทางสะดวกเลย ไม่มีคนอยู่ซะด้วย คนเข้าหลับไปหมดแล้ว ถ้างั้นก็เก็บเสื้อผ้า รีบหนีออกไปจากบ้าน เรียบร้อยแล้ว ถ้างั้นก็ไป เฮ้ย ไม่มีใครอยู่แล้ว ดีแล้วแหละ ถ้าเกิดฉันไม่อยู่ พ่อกับแม่ไม่ต้องมาซวยแบบฉัน เป็นเพราะฉันคนเดียวแท้ๆ ฉันจะไม่อยู่ที่นี่อีกต่อไปแล้ว ฉันจะไม่กลับมาบ้านหลังนี้ ลาก่อยบ้านหลังนี้ ฉันจะไม่กลับมาหาแกอีกจริงๆ ห้องที่เคยหรูหรา ก็จะกลายเป็นห้องที่ไม่มีเจ้าของ ลูกใครเนี่ย มานั่งมานอนอะไรอยู่ที่นี่เนี่ย อย่างนี้ต้องเข็นกลับบ้านซะแล้ว ดูสิ ดูท่าน่าจะไม่ตื่นกันแล้ว เอ้ย เออ เออ อืด โอ้ย ทำไมเด็กตัวนี้หนักจังเลยนะเนี่ย โอ้ย ถ้าเกิดฝืนแบบนี้ต่อไป ขี้ฉันคงหลุดตูดไปแน่ๆเลยเนี่ย สงสารเด็กคนนี้จัง เฮ้ย ไม่รู้นะ ทำไมถึงหนีออกมาจากบ้านแบบนี้ ให้เขาพักอยู่ที่นี่ก่อน ตอนเช้าค่อยบอกเขาก็แล้วกัน เช้าวันต่อมา เอ้ย วันนี้จะไปไหนต่อดีอะไม่มีบ้านเลยอะเดี๋ยวนะนี่ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ยนี่ฉันอยู่ที่ไหนว้ายตกใจหมดเลยสวัสดีจ้ะหนู พี่เป็นใครเหรอคะ พี่เป็นคนเก็บหนูมานะจ๊ะ แล้วบ้านหนูอยู่ไหนเหรอ เดี๋ยวพี่พาไปส่งเอาไหม ไม่เอาอ่ะ แม่ลำเอียง รักพี่มากกว่าหนู หนูไม่อยากกลับไปหรอกค่ะ บ้านแบบนั้นน่ะ ไม่อยากมีแบบครอบครัวแบบนั้นด้วยไป ถ้างั้นอยู่กับพี่ก่อนไหมล่ะ โตขึ้นเดี๋ยวพี่จะพาหนูแบบไปเป็นแบบดาราอะไรพวกนี้เอาไหม เอาค่ะ ตื่นแล้วล่ะลูกเช้าแล้ว ควรรีบไปทำงานได้แล้วนะเฮ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้ว ไปอาบน้ำก่อนดีกว่าเร็วๆๆอาบน้ำเสร็จแล้วอาบน้ำเสร็จแล้ว ไม่เป็นไร เดี๋ยววันนี้ให้สามีอ่ะไปกินข้าวที่ อะไรดีนะ นั่นแหละโรงอาหารที่ทำงาน ต้นหอมลูก ต้นหอม ต้นหอมหายไปไหนนะ นี่คุณ ว่าไงโอ้ย วันนี้ผมขอหยุดนะขี้เกียจไปทำงานอ่ะ ต้นหอมหายไม่อยู่ในห้องเลย จริงเหรอ จริง ฉันพูดจริงๆนะไม่ได้โกหก แล้วจะเอาไงต่อดีล่ะ ไอ้ต้นหอมจอมแสบนี่ออกจากบ้านโดยที่ไม่บอกแม่เลยเหรอ คุณ ฉันว่าปล่อยต้นหอมไปเถอะ ต้นหอมเขาอาจจะอยู่ที่นี่มันรู้สึกอึดอัดอะปล่อยเขาไปเถอะเนาะ ได้สิคุณ ผมรักคุณ และผมก็รักต้นหอมด้วย ผมอยากให้ต้นหอมไปมีชีวิตที่อิสระ ค่ะ แผนนี้สำเร็จ 16 ปีต่อมา ปริ้วเร็วยังกับไฟฟ้าเลย เร็วเหมือนโกหกกับทุกคน 16 ปีเลยนะ ไปดูกันต่อเลยค่ะ ไปกัน ต้นหอมจะไปไหนเหรอจ๊ะ คือหนูอยากตอบแทนบุญคุณ พี่อะค่ะ แล้วจะตอบแทนพี่ยังไงล่ะ ตอบแทนทำไมเอ่ย หนูต้องขอบคุณที่พี่ช่วยหนูตั้งแต่เด็กนะคะ ตอนที่หนูหนีออกมาจากบ้าน หนูก็ไม่คิดเลยว่าจะได้เจอพี่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร วันนี้เราไปเดินเล่นกันเถอะ ค่ะ วันนี้มาซื้อของคนเดียว พี่เขาไปทำธุระ ตอนแรกว่าตกลงจะมา แต่ตอนนี้ไม่มา องค์หญิง เฮ้ยใช่องค์หญิงไหมเนี่ย หน้าตาคล้ายๆอยู่นะ เฮ้ยคนรวยนี่ว่า สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ มิวกับมอสค่ะ ค่ะ ว่าจะมาซื้อล็อกนี้สักหน่อยชิบ ฮะ ต้นหอมลูก ต้นหอมจำแม่ได้ไหมจำแม่ได้ไหม นี่คุณเลิกเพ้อเจ้อถึงข้าวหอม ต้นหอมได้แล้วนะ ต้นหอมเขาน่าจะไปอยู่ที่ครอบครัวที่สุขสบายแล้วแหละคุณ คุณหันกลับมาก่อน ต้นหอมจำแม่ได้ไหมจำพ่อได้ไหมลูก ใครเหรอคะทำไมไม่เห็นคุณหน้าเลย หนูมีแม่แล้วนะคะ แม่หนูก็ต้องมีแค่คนเดียวสิคะ จะมีสองคนได้ยังไงล่ะ ใช่ต้นหอมไหมลูก แม่ตามหาลูกทุกปีเลยนะ ตามหาทุกบ้าน แต่ก็ไม่มี นี่ลูกรวยแล้วเหรอ ลูกรวยแล้วใช่ไหมวิแม่ขอชุดได้ไหมลูก ถ้าเกิดลูกให้ชุดแม่ แม่ก็จะไปเลย คุณทำแบบนี้ทำไมอะฉันล้อเล่น ลูกแม่ขอโทษ ตลอด 16 ปีที่ผ่านมา แม่ใส่ร้ายลูกมาตลอด แม่ขอโทษ กลับมาหาแม่ได้ไหมลูก ลูกจำพี่ชายได้ไหมชื่อต้นการอะตอนนี้พี่เขาแต่งงานแล้วนะลูก ไปมีครอบครัวแล้ว เขาไม่กลับมาหาแม่เลย สงสัยเขาจะรักครอบครัวของเขามากนะ หนูไม่รู้จักคนที่ชื่อว่าต้นกล้าหรอกค่ะ แต่ว่าหนูจำได้แค่ว่าหนูชื่อต้นหอมตั้งแต่ ไปก่อนนะคะ ไม่นะต้นหอม อย่าทิ้งแม่ไปสิต้นหอม ต้นหอม เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ สนุกกันหรือเปล่า ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์นะคะ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย ต้นหอม ต้นหอมจอมแสบของแม่ กลับมาหาแม่ได้ไหมลูก บ๊ายบายค่ะ